กระแสแรงสุดขีด V-Square ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ของนครสวรรค์ถึงกับประกาศชัดเสียงดังๆเลยค่ะว่า จะต้องนำน้องต้นข้าวมาพบกับชาวนครสวรรค์ให้ได้เลย สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดี และก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่น้องต้นข้าวตอนนี้ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ บ้านแดง บ้านดำ บ้านฟ้านะคะ หรือในแพลตฟอร์มไหนๆ ก็จะต้องมีชื่อของน้องต้นข้าวที่คนจะต้องพูดถึง และก็นำคลิปไปเผยแพร่กันต่างๆ นานาค่ะ เพราะว่าน้องต้นข้าวกำลังอยู่ในกระแสแล้วก็ดังจริง ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าน้องจะไปทำการแสดงที่ไหนอย่างที่เราเห็นว่ามี FC เข้าไปให้กำลังใจหน้าเวทีกันอย่างล้นหลาม และทุกครั้งที่เวลาน้องไปทำการแสดงที่ในห้าง ฉายาว่าห้างแตกน้องต้นข้าวก็มีชื่ออยู่ในนั้นด้วยค่ะ และนี่แหละนะคะ ศูนย์การค้า V-Square ก็เลยไม่ยอมที่จะตกเทรนเลยค่ะ เพราะว่า V-Square บอกว่า คือตอนนี้น้องต้นข้าวฮิตติดทุกเทรนเลย ดังนั้นนะคะ เขาจะต้องนำน้องต้นข้าวมาพบกับชาวนครสวรรค์ให้ได้ และก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็ได้คิวไปทำการแสดงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนะคะเป็นการฉลองครบรอบ 22 ปีของศูนย์การค้า V-Square นครสวรรค์ และวันที่ 23 ตุลาคมปี 68 นี้แหละ ใครที่อยู่นครสวรรค์ผู้คุณจดไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าวันที่ 23 ตุลาคม V-Square เขานำน้องต้นข้าวไปเจอกับทุกๆคนไปเยือนที่ห้าง V-Square นครสวรรค์ค่ะ แล้วนะคะลองไปดูว่าห้างนั้นจะแตกหรือเปล่า ซึ่งก็มี FC ของน้องต้นข้าวนะคะ ไปแสดงความคิดเห็นว่าห้างน่ะคือมีขนาดใหญ่รองรับหรือเปล่า คือสถานที่ที่จะไปทำการแสดงนี่แหละ เพราะว่าด้วยความที่น้องต้นข้าวอ่ะมีฐาน FC ที่เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะเวลาไปแสดงที่ห้างอย่างที่เราเห็นคือห้างแตกเต็มไม่มีที่นั่งไม่มีที่ว่าง ดังนั้นนะคะด้วยความเป็นห่วงของ FC นะคะไปเขียนถามที่ในเพจของ V-Square นะคะว่าสถานที่เพียงพอใช่ไหม โอ้แบบสุดยอดมากค่ะ แล้วหลายๆคนก็บอกว่ารอ รอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือนนี้เดือนอะไรคะ เดือนนี้ก็กันยาแล้วใช่ไหม ก็เดือนหน้าเองประมาณเดือนกว่าๆทุกคน หลายๆคนบอกตั้งตารอเลยคือ FC ที่นครสวรรค์เนี่ยคะดังนั้นถ้าเกิดว่า คนที่อยู่นครสวรรค์หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงพวกคุณเวลานะคะต้องมาเดี๋ยวดูประกาศอีกทีนะคะว่าเวลาไหน เดี๋ยวฟ้าจะถ้าเกิดว่าเห็นนะเดี๋ยวจะลงไปให้นะคะแต่สำหรับคนที่อยู่ที่นครสวรรค์ก็สามารถติดตามที่เว็บไซต์ของ ศูนย์การค้า V-Square ได้เลย ซึ่งศูนย์การค้า V-Square นะคะก็เป็น ถือว่าเป็นศูนย์การค้าใหญ่เลย เพราะว่ามี ร้านหลายๆร้านเลยที่อยู่ไปเช่าสถานที่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีโรงหนังด้วยใช่หรือเปล่า ซึ่งพื้นที่ก็โอ้ กว้างมากๆฟ้าถามAI ถาม GPT นะคะ บอกว่า 40,000 ตารางเมตรนะคะ มีพื้นที่ใหญ่มากเลย แล้วก็มีผู้เช่าอยู่ในนั้นอย่าง Big C เอ่ย Super Center เอ่ย มีโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ก็อยู่ในศูนย์การค้า V-Square ด้วย ซึ่งจุดเด่นของที่ศูนย์การค้านี้ก็เป็นศูนย์การค้าที่ทันสมัยทุกคน แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวนครสวรรค์ และนะคะ อย่างศูนย์การค้าใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเขาตามเทรนด์ด้วยนะว่าเขาจะ จ้างใครมาทำการแสดงมาโปรโมทดังนั้นนะคะน้องต้นข้าวถือว่าดังจริงค่ะ เพราะว่าทางห้างนี่ชื่นชมมากๆเลย โพสต์ลงในแพลตฟอร์มของเขาเลยนะคะว่า ติดเทรนด์ไปทุกแพลตฟอร์มแถวหน้าของเมืองไทยจริงๆนะเวลานี้ไปที่ไหนผู้ชมล้นหลามทุกงานเลย และนี่คืออีกหนึ่งที่ V-Square จะต้องนำน้องต้นข้าวมาพบกับชาวนครสวรรค์แล้วก็ FC ทั่วประเทศให้ได้รับชมรับฟังเสียงขับร้องเพลงที่ไพเราะหวานจับใจ ซึ่งทุกคนก็ไปพบกับน้องต้นข้าวได้เลยที่งานฉลองครบรอบ 22 ปีศูนย์การค้า V-Square นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ 23 ตุลาคม จดเอาไว้เลยค่ะ กันพลาด แล้วก็นะคะก็เชิญชวนทุกๆคนเลยพ่อแม่แม่ FC เตรียมตัวให้พร้อมที่จะมามอบความรักให้กับธิดาเพลงลูกทุ่งขวัญใจของคนทั้งประเทศ น้องต้นข้าวสุปรียา โอ้โหแบบ ได้ ได้อ่านคำชื่นชมของ ผู้คนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นคนดังเป็น อย่างเนี้ยอย่างห้าง V-Square เนี่ยคือเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนมี power แล้วเขาออกมาชื่นชมน้องอ่ะมันเป็นอะไรที่น่าปลาบปลื้มค่ะ ซึ่งเราเป็น FC เราก็เป็นแค่คนตัวเล็กๆนะคะที่มารวมดวงใจกันในการสนับสนุนน้อง แต่คนที่เขามี power มีกำลังมี power การที่เขาออกมาชื่นชมขนาดนี้แล้วไม่ได้ชื่นชมเฉยๆนะคะจ้างงานน้องด้วยและจะต้องแบบคว้าตัวจะต้องนำตัวน้องอ่ะคือเขาต้องการจริงๆอ่ะนอกจากว่าด้วยกระแสด้วยเทรนด์ด้วยความดังของน้องแล้วอ่ะไม่แน่นะคะเขาอาจจะชื่นชอบในเพลงลูกทุ่งแล้วก็ได้ฟังเสียงร้องของน้องแล้วคือเป็นเสียงร้องที่เพราะจับใจไงมันก็เลยเป็นความประทับใจไปด้วยเลยอยากจะสนับสนุนน้องไปด้วยเลยทั้งๆที่น้องต้นข้าวอ่ะ เป็นแค่นักร้องนักเรียนแค่นั้นเองไม่ได้เป็นแบบว่านักร้องมืออาชีพเบอร์ใหญ่ๆอ่ะน้องเป็นนักร้องนักเรียนตัวเล็กๆแต่กระแสน้องร้อนแรงมากๆเลยแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเล็กพริกขี้หนูหรือเปล่านี่แหละค่ะบางครั้งอ่ะคือ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องยืนอยู่บนเวทีนี้นานแล้วหรือไม่แต่ถ้าคนคนนั้นมีความเด่นมีความเป็นดาวมีความเป็นซุปตาแล้วก็มีความเก่งมีแสงมีลายเซ็นเป็นของตัวเองถึงแม้ว่าระยะเวลาที่ก้าวขึ้นมาบนสังเวียนของความเป็นศิลปินมันจะน้อยนิดมันจะแค่เพียง ไม่นานแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความดังและก็ความปังกระแสได้เลยตอนนี้หลายๆคนก็ยอมรับในกระแสของน้องต้นข้าวมากๆค่ะแต่กระแสของเด็กน้อยแก้มป่องคนนี้ไม่ได้เป็นกระแสที่เป็นการอุปทานหมู่หรือว่าอุปโลกขึ้นมาแต่กระแสความดังของน้องมาจากความสามารถของเด็กคนนี้ล้วนๆเลยถ้าน้องไม่มีความสามารถน้องไม่ได้มีแบ็คที่ใหญ่โตขนาดนั้นน้องไม่สามารถดังแล้วก็ยืนอยู่บนเวทีนี้ด้วยเพียงแค่สองขาสองแขนของน้องที่กำลังน้อยนิดอะแต่น้องสามารถยืนได้อย่างสง่าแล้วก็สวยงามมากๆเพราะว่าความเก่งของน้องและก็ความที่น้องเป็นคนที่ born to be สำหรับสิ่งนี้น้องเกิดมาเพื่อเป็นคนที่มอบความสุขให้กับทุกๆคนเด็กคนนี้น้องต้นข้าวสุปรียาเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาค่ะ